น่าเสียดายเกมปรารถนาละครสนุกตัวละครมีงานทำ แต่เรตติ้งไม่ปัง เพิ่งเป็นประเด็นไปหยกๆว่าทำไมละครดีๆ ทำไมออกมาคนดันไม่ดูหนีไปดูละครต่างชาติแถมยังเหยียดละครไทยว่ามีแต่เรื่องความรุนแรงน้ำเน่า ยุงชุมตบตีด่าทอแย่งผัวแย่งเมียเลิฟซีน สิบแปด บวก แต่เรตติ้งออกมาดันสวนทางกับคำพูด เมื่อกลับพุ่งปรี๊ดสุดๆ ถูกอกถูกใจชาวบ้านร้านตลาดสร้างมา เมื่อไหร่เรตติ้งกระฉูดเมื่อนั้น ล่าสุดก็ยิ่งเป็นบทพิสูจน์เรื่องนี้ได้อย่างดีอีกครั้ง เมื่อละครรสชาติใหม่อย่างเกมปรารถนาทางช่อง สาม ที่เนื้อเรื่องเข้มข้นเชื่อเฉือน เฉือนคมทางธุรกิจ บทบาทละครพลิกไปพลิกมาเดาทางไม่ถูก แถมนักแสดงยังตีบทแตกทุกตัว เรตติ้งออกมากลับสวนทางกับความสนุกสุดๆ โดย สอง อี พี ล่าสุดทำไปได้แค่ สองจุดศูนย์ และ หนึ่งจุดแปด เห็นแบบนี้เราก็น่าเห็นใจทั้งช่อง ผู้จัดทีมงานและนักแสดงที่คนดูทั้งบ่นทั้งเหยียดละครไทยว่ามีแต่เรื่องน้ำเน่า พอเขาทำดีๆมาให้ดูก็ดันมองเมิน แล้วแบบนี้ใครจะกล้าฉีกแนวสร้างบทใหม่ๆออกมาให้ดูกันล่ะเนอะ เพราะทำไปก็เสี่ยงจะขาดทุนเอาง่ายๆนะแบบนี้ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับละครเรื่องเกมปรารถนาด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ